ขอให้ผ่านทุกคนขอให้ได้เข้าเรียนทุกคนนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันรับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 นะคะ ก็อยากจะบอกน้องปี 1 ว่าสู้ๆนะคะ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ วันนี้มายังไงครับ
มาส่งหลานค่ะ
มาส่งหลานกันครับ
ใครเป็นรอดอใครเป็นทหาร ใครเป็นหมอทหาร ปีแล้วก็มากำวิ่งบ่ผ่าน
ครับ
ปีนี้บ่มีวิ่ง ชัยโย ผมหูจะผ่านผ่าน
เขามีมาตรการป้องกันโควิดแบบนี้รู้สึกมั่นใจก็ครับ
อ๋อ มั่นใจอยู่เจ้า เพราะว่าดูแล้วก็เปิ้นก็มีวิธีการป้องกันได้ดีเนาะ
คือคุณท่านผู้ปกครองไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ คือมาตรการเขาดีจริงๆครับ เช่นการฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็วัดไข้นะครับ มีทุกอย่างจริงๆครับ ไม่ต้องกังวลครับ
เราไม่ผ่านนี่รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาใหม่ครับ ผมต้องไปลดน้ำหนักอะไรนี้มาก่อนครับ
วันนี้มาสอบรดครับ ก็ดีครับ เหนื่อยมากเลย test ร่างกายวิดพื้นได้ 74 ครั้งครับ แล้วก็ซิทอัพได้ 80
คิดว่าจะได้ไหม
ได้ครับ ได้อยู่แล้วครับผม <laughs> ก็ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ก็ผมขอเป็นกำลังใจให้หน่วยการแพทย์คุณครู แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนเลยนะครับ ก็สู้ๆครับผม